ในคืนที่เราฉันมองตาสบกันและฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกข้างในหัวใจของฉันมันเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังฉันเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจกลับกลายเหมือนเราไม่เคยไกลกัน
ฉันเปลี่ยนโลกคนลอยเบาๆ แค่นั้นเรื่องในการที่คงยังเงียบเหงา ไม่เป็นดังฉันเคย ฉันยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อมีผู้คนลอยล้อมเพลิดเพลิน ฉันฝันเพราะฉันไม่คิดห่วงใครอีกเลย
ใน คืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงการาดึงดวงตา นางฟ้า จ้องมองเป็นพยานแก่ยังกิเลสคำขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้
TSS 06ไททันครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องไททันนะครับ
น้องไททันสวัสดีครับ เชิญเลยทางด้านนี้มาครูปกครองจะสอบถามน้องเองค่ะ
ครับผม
<laughs> เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเอ่ย
ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าโชว์นี้เนี่ยเป็นโชว์
ค่ะ
ร้องแล้วก็เต้นครั้งแรกของผมคือทั้งร้องและเต้นของผมเนี่ยครับผมเริ่มจากศูนย์หมดเลยครับผม
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ คือปกติไม่เคยร้อง
ใช่ปกติผมไม่เคยร้องไม่เคยเต้นเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเปีย
แต่ว่าเล่นเปียโนเนี่ยผมมี skill เปียโนมาเพราะว่าผมเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแต่เรื่องร้องเต้นเนี่ยผมเริ่มจากศูนย์หมดเลยเพิ่งมาฝึกเมื่อก่อน
ค่ะ
ช่วงหลังเวิร์กช็อปนี่
แสดงว่าหนูเตรียมการร้องแล้วก็เตรียมการเต้นมาเพื่อโชว์ในวันนี้เลยใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอ้แต่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับนะใช้เวลาสั้นๆตรงนี้นะครับในการก็ถือว่าเขากล้านะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ถูกเสียดายเพราะว่าเพลงก็ขาดคู่ร้อง
นะฮะ
เต้นก็ขาดคู่เต้น
คุณอยากเป็นคู่ให้น้องเหรอ
ไม่จะส่งคุณออกมา ค่ะ
<laughs> อย่าเลยดีกว่านะครับผม
ค่ะ
ขอกำลังใจคะแนนนะฮะจากคณะกรรมการของเราครับเชิญครับ
ครับก็ผมก็ขอกำลังใจแล้วก็ขอคะแนนจากพี่
ถ้ามีโอกาสนะคะ โอเค คนต่อไปพร้อมอยู่แล้วนะคะ พร้อมแล้ว TSS 16 ค่ะ น้องเบลค่ะ
ไม่ต้องเดินกุมมือไม่ต้องบอกรัก ไม่ต้องเจอเพื่อนเธอที่ฉันไม่รู้จัก จะไปที่ไหนก็ไม่ต้องนัด จริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ ไม่รู้สิ ฉันจะยิ้มในที่พรุ่งนี้หรือเมื่อไร บอกฉันที ใจทนไปอย่างนี้คงไม่ดี Oh no no ไม่เห็นมี คำว่ารักจากเธอเป็นแค่ลมพัดผ่านไป จบเสียที ฉันจะร้องให้เธอแค่เพียงครั้งสุดท้าย เธอทำเหมือนฉันเป็นคนไม่มีความหมาย ที่ผ่านมานั้นเคยผูกพันกันมากมายไม่ต้องเดินกุมมือไม่ต้องบอกรัก ไม่ต้องเจอเพื่อนเธอที่ฉันไม่รู้จัก จะไปที่ไหนก็ไม่ต้องนัด จริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ ไม่ต้องคอยมาคุมไม่ต้องพูดนัดไม่ต้องคอยโทรตามมาเธอเมื่อไร ลองเดินคนเดียวมันก็ alright จริงๆมันก็ดีที่ ไม่ต้องเดินกุมมือไม่ต้องบอกรัก ไม่ต้องเจอเพื่อนเธอที่ฉันไม่รู้จัก จะไปที่ไหนก็ไม่ต้องนัด จริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ ไม่ต้องบอกรัก ไม่ต้องเจอเพื่อนเธอที่ฉันไม่รู้จัก จะไปที่ไหนก็ไม่ต้องนัด จริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ ไม่ต้องคอยมาคุมไม่ต้อง good night ไม่ต้องคอยโทรตามว่าเธอถึงเมื่อไร ลองเดินคนเดียวมันก็ alright จริงๆมันก็ดี
TSS 16 เบลครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า น้องเบลเชิญครับ
จ้าเชิญเลยทางด้านนี้ค่ะเชิญเลยค่ะจ้ะมันตื่นเต้นนะคุณเลโอและน้องเก่งนะเพราะว่าทักษะที่น้องเลือกมาใช้หลายๆคนก็เอามาผสมผสานกันเอามา
จริง
mix กันมีการร้องเพลงบ้างมีการเต้นบ้างควงคทาบ้างน้องทำได้ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะ
เออโชว์แบบเมื่อกี้เนี่ยคือจริง
ค่ะ
ๆ นะแบบว่าต้องใจกล้าจริงๆอะเพราะว่าเอกจังหวะควงคาถาเนี่ยถ้าไม่แม่นจริง
นะ ถูก นะ
ๆ ไปทางกรรมการได้นะคุณเนี่ยว่าดังนั้นมันต้องแบบ
ถูก
นะ
นะพวกเรานะขนาดว่าเดินไปมือซ้ายมือขวายังไปทางเดียวกันเลยคุณขาเดินแบบนี้เหมือนหุ่นยนต์นะคะจากคนต่อไปคุณเลโอ
คนต่อไปนะครับผมนี่คือ TSS 07 น้องต้อครับ TSS 07น้องต่อครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้โห กล้าวใจนะฮะ
เวลาแบบว่าคนเล่นดนตรีเนาะจะดูแบบว่าดูดีขึ้นดูหล่อขึ้นดูสวยขึ้นหลายเท่านะลูกนะ
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
น้องม.3 เองตะกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ยเด็กมากเลย
ค่ะ ตอนม.3 พี่ยังเล่นโดดยางโดดเล่นหมากเก็บกับเพื่อนอยู่เลยลูกค่ะหนูรู้จักการเล่นหมากเก็บไหมคะ
เคยเห็นอยู่ครับ
โหเจ็บนะ สั้นๆแต่เจ็บนะ เคยเห็นอยู่ โอ้ <laughs> นะครับผมอ่ะเป็นไงบ้างเล่นกีตาร์มานานยังครับ
นานแล้วครับประมาณ8ปีได้ครับ
โอ้โห นานแล้วคือจริงความฝันเนี่ยคืออยากเป็นนักดนตรี
ค่ะ
หรือว่าอยากเล่นซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆผมก็ได้หมดครับแต่ว่า ผมก็มีความอยากเล่นซีรีส์อยู่ด้วยครับ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวไปเล่นกีตาร์ในซีรีส์แล้วกันนะ ไปเล่นกีตาร์เป็นอย่างเงี้ยในซีรีส์เอา
ชอบคำว่าผมมีความอยากเล่นซีรีส์อยู่ด้วยครับค่ะกีตาร์ที่ฝึกมาทั้งหมด8ปีผมอยากเล่นซีรีส์ครับ เข้าใจเนาะพวกเราเนาะเข้าใจเนาะนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับผมน่ารัก
น่ารักนะคะอ่ะอ้อนๆขอคะแนนหน่อยลูกจ๋าน้องต่อ
ผมก็อย่างแรกเลยผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับโอกาสที่ทำให้ผมได้มาอยู่ในเวที School Star ครั้งนี้ ต่อจากนี้ผมก็ ขอให้เก็บผมไปพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
น่ารัก
ไม่ต้องเก็บพิจารณาอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่เก็บผมไปพิจารณาด้วยเก็บแน่นอนค่ะขอบคุณนะจ๊ะน้องต้อจ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
า
TSS 07 ครับ
พักผ่อนเลยนะคะเคยเห็นอยู่ค่ะน้อง
แค่ได้รู้ว่าเธอมีใจ แค่นี้ฉันก็พอเข้าใจ แต่เธอไม่แสดงอ
กแล้วก็ไม่เคยบอกไอ้แบบเนี้ยแล้วไงเอาดีๆดิแล้วได้ยินได้ชัดตรงไหน ลองคิดเองบ้างไหมยังไงใครๆเขาก็ดูออกที่ฉันไม่เคยได้บอกก็แค่เนี้ยจะไปยากอะไรอยากฟังคำซึ้งๆไม่ต้องพูดก็ได้มั้งคำมันหวานไม่ใช่ทางไม่เอานะคำว่ารักเขาไม่พูดเพราะมันอายทุกครั้ง ขอเธอแค่ฟังฉัน ถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหวเมื่อไกลฉันช่วยเขินช่วยอายให้เห็นสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจให้กับฉันแค่ยิ้มก็ได้อยากขอแค่นั้นอย่าแกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดง อย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายฉันหน่อยก็เขินจะมาทุกครั้งเวลาใกล้ๆจะเข้ามาสบตาก็ใจมันเต้นทุกครั้งเวลาขยับแล้วเธอก็มองมาอยากบอกให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันนั้นไม่สนใครและไม่ใช่คนเจ้าชู้อะ Hey boy พูดมาฉันรอฟังว่าเธอก็แอบไปคิดแอบคอยหวั่นไหวเมื่อเธอได้เจอฉันไม่ใช่แค่บังเอิญและคงไม่ใช่ที่เคยฝันวันนี้เป็นเรื่องจริงที่เธอได้มาอยู่ข้างกัน มันแค่รู้สึกหวั่นไหวเมื่อใกล้เธอฉันเขินและอายทุกครั้งที่เจอเลยไม่กล้าพูดออกไปว่าชอบเธอแค่ยิ้มได้ไหมแต่ไม่ปล่อยเบอร์ไม่ได้แกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงไม่ได้แกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายนิดหน่อยถ้าเธอรู้สึกหวั่นไหวก็ขอได้ไหมให้มองสักครั้งถ้าเธอพอจะมีใจให้กับฉันเลือกฉันได้ไหมอยากเป็นคนนั้นอย่าแกล้งใจดำเพราะแก้มก็แดงอย่าแกล้งใจร้ายแค่ช่วยเขินอายฉัน หน่อย
TSS 17องอินครับ
สวัสดีค่ะ
ว้า
ด้านนี้เลยค่ะ
วนะครับเชิญครับ สวัสดีครับ น้ององอินนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อก็เก๋เสียงก็เก๋นะคุณนะ
ค่ะเสียงน่ารักมากๆลูกสาวเอาอะไรจ๊ะ
เออ อ๋อไม่
ไมโครโฟน
นี่ครับ
เสียงน่ารักมาก
เออ
ขอบคุณค่
เลโอ
นี่คือเพลงเขินให้หน่อย
ะ เขินให้หน่อยของพี่โฟร์กับพี่เจม
แล้วคุณ
อืม
มองหน้าศิลปินแล้วคุณเขินไหม
เขาเขินค่ะ
เออนะคะ
เขินให้หน่อย
ค่ะเขินให้หน่อยค่ะน้องบอกเขินให้หนูหน่อยค่ะ
เขินให้หนูหน่อยค่ะ
เออแต่ว่าน้องร้องไปด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยกีตาร์ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะเหมือนสมัยก่อนดิฉันเคยเห็นสมัยก่อนมีศิลปินก็เป็นหญิงคู่
ใช่ค่ะ
M2M คุณรู้จักไหม
เคยเห็นอยู่ครับ
ทานโทษด้านล่างมีเสียงโห ซึ่งถ้ามีเสียงโหคุณรู้จัก ค่ะเออแต่ว่าน้องน่ารักมากเสียงเพราะมากแล้วเล่นกีตาร์อะไรคือแบบว่าดีมาก
ครับร้องเพลงเล่นกีตาร์มานานยังครับ
ร้องเพลงหนูก็แบบชอบร้องมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเล่นกีตาร์มันตอนป .5 หนูอยากได้โทรศัพท์มาก iPhone 6 แล้วแม่หนูบอกว่าดูเด็กใต้คนนี้
จ้ะ
เป็นใต้ไหม
ด้วยนะ
เออแหล่งใต้ไหมแหล่งใต้ไหมยังไม่มีใครแหล่งใต้เลยลูกจ๋าพูดเลย
แหละได้
ให้กำลังใจน้องอินด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจฝากคณะกรรมการทุกคนเอ็นดูน้องแล้วก็รับน้องไปพิจารณาด้วยนะคะ
เนอะ โอ้ยขอโทษน่ารักอีไต่ห้อง
TSS 17องอินครับ
เลยเลยลูกสาวัน่ารักเลั
ขอบคุณคร บขอบคุณคร บ
ยนะคะคือเดี๋ยวนี้เด็กเขาป.5 ป.6เขาเล่นดนตรีกันอะไรกันเขาไวเนาะอยากได้ของอยากได้อะไรก็มีการแบบว่าเออคุณแม่ก็ให้ไปเรียนให้ไปอะไรอย่างนี้
เคยได้ยินอยู่ครับ
ขอซื้อได้ไหมคำเนี้ยเคยได้ยินอยู่ครับขอซื้อได้ไหม
นะครับความสามารถหลากหลาย
จ้ะ
แล้วตัวน้องแค่นี้เอง
ว่าสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบร้ายสิ่งที่ดีคงไม่ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอ คุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันฉันอาจต้องล้มลงอยู่ใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไหร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา
ให้เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย ราวกับเธอช่างดีมากไป แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แต่ใช่ไหม คนที่เราเคยไว้ใจ สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็น ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้จะออกมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
TSS 18 มันตรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดี
ับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับ เป็นไงบ้างตื่นเต้นใช่ไหม
เออ
ตื่นเต้นค่ะเสียงสั่นด้วย
เออแล้วก็เสียงเชียร์มาเยอะมากไหนอ่ะตรงไหนจ้ามาเลยมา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  เออตะโกนมาชมอ่ะเมื่อกี้
นะครับอ่ะวันนี้ก็เรียกว่าหลายอย่างเลยเล่นกีตาร์ด้วยร้องเพลงด้วย
จ้ะ จ้ะ